สวัสดีครับ พบกับเสน่ห์รถบ้าน Super Eco ครับผม Super Eco วันนี้เรามีสิ่งดีๆ มานำเสนอคุณลูกค้ากันอีก 1 วันกับการไลฟ์สดนะครับก่อนอื่นแนะนำสถานที่กันก่อน ของเราชื่อเต็นท์คือเสน่ห์รถบ้านนะครับ อยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับ มี 2 สาขา สาขาที่ 1 คือถนนติวานนท์นะครับ ขามุ่งมาจากสวนสมเด็จขามุ่งไปนิคมบางกะดีเนาะแล้วก็สาขาที่ 2 คือสาขาที่เรากำลังไลฟ์สดอยู่ คือถนนซ่อมสร้างรังสิตปทุมธานี ลงจากปทุม 2 มานิดเดียวเจอเราเลยอยู่ซ้ายมือเต็นท์ใหญ่ๆนะครับ2เต็นท์นี้หรือ 2 สาขาเราลดรวมกันอยู่ประมาณนะตอนนี้เท่าที่นับสต็อกอยู่เพราะตอนนี้เรามีสต็อกแบบ real time แล้วประมาณ 140 คัน นะครับสำหรับรถยนต์ทุกแบบทุกขนาดเลยไล่กันก่อนเลยเรามีรถอะไรยังไงบ้าง 1 เรามีรถเก๋ง เก๋งเล็กเก๋งกลางเก๋งใหญ่คือเก๋งตั้งแต่ตัวอีโคคาร์เครื่อง 1,200 โดดไป 1,300 พวกมาด้านะครับ 1,500 1,600 1,800 2,000 แล้วก็รวมไปถึงรถยนต์รถกระบะนะครับรถกระบะใช้งานรถบรรทุกหัวเดียว รถแคป นะครับแคปแบบยกสูง4ประตู4ประตูแบบยกสูง4 wheel แล้วก็รถพวก SUV ต่างๆแล้วก็รถพวกPPV นะครับทุกตระกูลที่มีขายอยู่ตอนนี้รถมาเป็นรถยนต์มือ2เกรดพรีเมียมอยู่ที่เสน่ห์รถบ้านทั้ง2สาขาเรียบร้อยแล้วอยู่ที่คุณลูกค้าอยากจะเลือกรถยี่ห้อไหนรุ่นไหนแบบไหนสีไหนราคาอะไร หรือเงื่อนไขการซื้อเป็นอย่างไรติดต่อผ่านแอดมินของเพจเสน่ห์รถบ้าน Super Eco เราได้เลยนะครับ ทั้งในส่วนของตัวรายละเอียด ต่างๆถามมาที่น้องได้ผมเล่าให้ฟังก่อน รถเรา ถ้าซื้อสดก็โอเครับรถไปเลย แต่ถ้าเกิดจะจัดไฟแนนซ์เรามีให้คุณลูกค้าได้เลือกหรือเราเลือกให้คุณลูกค้าอยู่ที่เงื่อนไขว่าลูกค้าจะไปไฟแนนซ์ได้บ้างนะครับประมาณ10ที่ 10 ธนาคารหรือ10ไฟแนนซ์นี้คือเป็น ไฟแนนซ์มาตรฐานนะครับลักษณะของเอกสารใช้ไม่ยุ่งยากเลยทะเบียนบ้านบัตรเอกสารรายได้แค่นี้ ก็สามารถยื่นเรื่องซื้อรถกับเราได้แหละนะครับการผ่อน ก็ 1 ลูกค้ารับรถจากเราไปก็นู่นกว่าจะผ่อนก็ประมาณ 45-50 วันอะไรประมาณนู้นก็เหมือนใช้รถไปเบื้องต้นก่อนเลยประมาณเดือนครึ่ง นะครับหลังจากรับรถไปแล้วก็เลยมีเอกสารส่งให้ลูกค้าถึงบ้านนะครับแล้วก็ เรื่องของการรับประกัน รถเรามีการรับประกันทุกคันนะครับซื้อรถจากเราไปได้ความสบายใจแน่ๆหลังจากซื้อรถกับเราไปแล้วนะครับ แยกตามรุ่นตามปีตามอะไรต่างๆก็เดี๋ยวเราว่ากันเรารับประกันกันยังไงบ้างนะครับทั้งเครื่องยนต์และเกียร์ แล้วก็รายละเอียดสุดท้ายก็คือเรื่องของตัวการจัดไฟแนนซ์ หรือการส่งมอบรถลูกค้านะครับลูกค้าสนใจรถสมมุติว่าสนใจรถคันไหนของหน้าร้านเรา ไม่สะดวกมาดูโอเคเราขับรถไปให้ลูกค้าดูถึงบ้าน จัดไฟแนนซ์ให้คุณลูกค้าถึงบ้านแล้วก็ส่งรถให้คุณลูกค้าถึงบ้านเช่นกันนะครับเรื่องของรายละเอียดต่างๆตรงนี้ สามารถแจ้งเรามาหรือขอรายละเอียดกับทางเราเบื้องต้นก่อนก็ได้ว่าอยู่จังหวัดนี้เอกสารอะไรยังไงบ้างในส่วนของการจัดไฟแนนซ์เองหรือเรื่องของการส่งมอบเองเราส่งฟรีนะครับ เราส่งให้ลูกค้าถึงบ้านฟรีทุกที่จริงๆ ขอให้คุณลูกค้าอยากซื้อรถจากเราเราก็อยากจะบริการลูกค้าเช่นกันอ่ะ ก่อนอื่นที่เราจะไปคุยเรื่องตัวรถอ่ะขอสุดท้าย อ่ะใครที่เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามเราไว้เลยเราจะมีการไลฟ์แบบนี้ทุกวันนะครับจะหมุนเวียนเปลี่ยนรถมานำเสนอคุณลูกค้ากัน ว่าตอนนี้เรามีรถอะไรจะนำเสนอวันนี้มีอะไรยังไงลองติดตามเราดู เวลาคือเวลาประมาณนี้ทุกๆวัน ลูกค้ากำลังเอ้ยเหมือนใกล้จะเลิกงานแล้วนั่งเปิดไลฟ์ดูซิว่าเฮ้ยวันนี้เรามีรถอะไรยังไงนำเสนอกันบ้างแล้วก็ทักมาหาน้องแอดมินเราได้นะครับรถที่เรานำเสนอคือรถที่พร้อมขายจริงๆ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยรถมันมาแล้วมันต้องไปทำนู่นทำนี่ไม่ใช่ อย่างวันนี้ เราก็จะนำเสนอรถ จะบอกว่ามันเป็นรถประหยัดน้ำมันรถประหยัดต้นทุนค่าใช้จ่ายการผ่อนแบบเบาๆอ่ะโอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงเล่าเลย เป็นมิตซูบิชิมิราจ2คันเห็นอยู่ตรงนี้ข้างๆผม2คันเลยคันนี้ก่อน GLX ปี 2018 สีแดง อันนี้สีเดิม สวยจัด เอกสารเรื่องจัดไฟแนนซ์ทักมาถามน้องได้เลยเอกสารรายได้มีอะไรยังไงผ่อนเบาๆผ่อนเบาๆมากวันละประมาณ200วันละประมาณ200ก็คือค่างวดเดือนนึงประมาณ 6,000 บาทไม่เกินราวๆนี้เนาะซื้อแบบไม่ต้องดาวได้เลย จัดเต็ม คุณลูกค้าไม่อยากจะเอาเงินมาออกรถก็ซื้อคันนี้ ปี 2018 GLX นะครับผ่อนเบาๆเช่นกันอ่ะต่อมาอีกหนึ่งคัน เหมือนกันแต่คนละสีคนละปีอันนี้ใหม่กว่าอีก1ปี GLX เหมือนกันปี 2019 สีดำคันนี้ก็เดิม สีเดิมบางทั้งคันอ่ะเคาะให้ฟัง บางทั้งคันรถใหม่น้อยๆนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุหนักใดๆเลยอ่ะทั้งสองคันนี้ผ่อนอยู่ราคาไล่เลี่ยกันผ่อนอยู่ประมาณวันละ200ไม่ยุ่งยากเรื่องของการจัดไฟแนนซ์เมื่อคุณซื้อรถกับเราเสน่ห์รถบ้าน Super Eco เราสามารถแนะนำลูกค้าได้ก่อนเบื้องต้นเอกสารจะใช้อะไรยังไงบ้างถามเราได้เลย จัดไฟแนนซ์ที่ไหนอะไรยังไงบ้างบอกเราได้เลยเราไปจัดให้แล้วส่งรถให้ที่ไหนก็บอกเราได้เลยเราไปส่งให้เหมือนกันเนาะฝากไว้ด้วยใครมองหารถยนต์เกรดพรีเมียม ในราคาเบาๆไฟแนนซ์ผ่านง่ายๆไม่ยุ่งยากเรื่องเอกสาร ซื้อแบบไม่ต้องค้ำมาที่นี่ นะครับขออย่างเดียวว่าเลือกรถให้ถูกใจ แล้วเราก็จะบริการให้คุณลูกค้าได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ไม่ว่าจะส่งรถไม่ว่าจะบริการหลังการขายอะไรต่างๆ ที่เราคือที่ที่คิดว่ามันน่าจะสมบูรณ์แบบในระดับหนึ่งของรถยนต์มือ2เกรดพรีเมียมนะครับของเราอยู่ปทุมธานีคุณลูกค้าอยู่ละแวกใกล้เคียงนี้ทักเข้ามาเลย ถ้าไม่สะดวกมาเราขับรถไปให้ดูแต่ถ้าสะดวกมา ทักมาเลยแล้วก็เดี๋ยวเราส่ง location ให้นะน้องแอดมินรอตอบอยู่อ่ะต่ออีกทีกดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยนะครับไลฟ์สดรถดีๆเกรดพรีเมียมไฟแนนซ์ผ่านง่ายๆรถทุกคันผ่านง่ายแน่ๆรับประกันทุกคันนะครับซื้อรถจากเราไปมีการรับประกันหลังการขายแน่ๆเพื่อความสบายใจในการใช้งาน หลังจากที่ปกติแล้วรถมือสองมันก็จะรับประกันตามนู่นตามนี่แต่ของเรามีความเป็นมาตรฐานในการรับประกันจริงๆนะครับใครติดตามเพจเราอยู่ก็จะรู้ว่าเราส่งรถลูกค้าให้ถึงบ้าน บริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงที่นะครับบริการพวกนี้คือบริการแบบฟรีๆเลยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเนาะคุณลูกค้าอยู่บ้านเฉยๆรอรับรถจากเราได้เลยหลังจากไฟแนนซ์ผ่านนั่งรออยู่ที่บ้านได้เลย เนาะโอเคอ่ะ หลังจากนี้เป็นต้นไปเราก็จะมีรถนำเสนอกันรูปแบบแบบนี้ประมาณนี้ก็จะหมุนเวียนกันมาเซลล์ก็จะมานำเสนอรถตามลักษณะที่เราอยากจะนำเสนอลูกค้าในแต่ละวันของการไลฟ์นะครับติดตามเราไว้ทุก 4 โมงเย็นทุกวันเรามีไลฟ์สดแบบนี้ รอติดตามเราได้หรือว่าเฮ้ยไม่ทันใจถามน้องแอดมินว่าช่วงนี้มันมีรถรุ่นนี้ไหมราคาประมาณนี้มีไหมสีประมาณนี้มีไหมผ่อนประมาณนี้มีไหมน้องแอดมินรอตอบอยู่ทักเข้ามาเลยวันนี้ที่เรานำเสนอรถ2คันนี้คือรถที่อยากจะ บอกคุณลูกค้าว่าปีมันใหม่จริงๆ 18 19 ไม่น้อยจริงๆผ่อนเบาๆจริงๆวันละประมาณ200 บาท ไฟแนนซ์ผ่านง่ายแน่นอนรับประกันกล้าการันตีกันเลยไม่ยุ่งยากเรื่องเอกสารใดๆเอกสารใช้อยู่ 2-3 อย่างแค่ยืนยันตัวตนว่าบ้านอยู่ไหนทำงานอะไรแค่นี้รายได้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่ ทักเข้ามาถามมีเครดิตหรือไม่มีเครดิตทักเข้ามาถามเราได้เนาะอ่ะฝากไว้ด้วยใครที่เข้ามานะตอนนี้คือเรานำเสนอรถไปแล้วสามารถดูเราย้อนหลังได้ทุกไลฟ์สดเราก็เข้าไปดูได้หมดรถคันบางคันที่ไลฟ์ไปเมื่อวานหรืออะไรยังไงอาจจะยังอยู่ไหมเราไม่รู้เพราะว่าต้องไปติดตามเราดูแล้วก็ในร้านค้าเราก็มีเข้าไปช็อปดูเนาะว่ามีรถอะไรยังไงบ้างที่อยากจะซื้อหรือถ้ายังหาไม่เจอไม่มั่นใจว่าคันนี้มันยังอยู่ไหมทักเข้ามาหาน้องแอดมินเราเนาะเราตอบอยู่รอตอบรอให้ข้อมูลดีๆกับคุณลูกค้าตลอดเวลาอ่ะโอเควันนี้น่าจะไม่รบกวนเวลาคุณลูกค้าแล้วครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ